มาลุ้นกันครับรอบสุดท้ายก่อนจะเก็บกรงกลับไป ว่าจะส้ม จะเข้ากรงหรือเปล่า
ตอนนี้ก็ จะมืดแล้วครับ เกือบทุ่มแล้วแหละผมก็จะ ไปเก็บกรงกลับมา ถ้าติดน้องส้มน้องส้มนี่ก็ถือว่าโชคดีไป เพราะว่ารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วผมจะเก็บกรงกลับแล้วแล้วก็ จะเอาอาหารเนี่ยไปเทไว้ให้น้องละอาหารน้ำเทไว้ให้น้องปกติให้น้องกินให้น้องเคยชินให้น้อง ไม่กลัวไม่ระแวงเดี๋ยวค่อยไปดักน้องใหม่ เพราะตอนนี้น้องน้องน้องคงไม่มาเข้ากรงง่ายๆละแต่หวังว่ารอบนี้รอบสุดท้ายที่ผมจะเก็บกรงกลับเนี่ย น้องจะเข้าไปอยู่ในกรงน้องน้องใจอ่อนเข้าไปอยู่ในกรงจะได้เอามาไว้กับพี่น้องของเขา ตอนนี้ก็มืดแล้วครับต้องเอาไฟฉายไปด้วย ไปครับ
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับผม ดูว่าเจ้าส้มจะเข้ากรงหรือเปล่า เข้าไม่เข้าก็ต้องเก็บกรงกลับละ หวังว่าน้องส้มจะใจอ่อนเข้ากรงนะ จะได้มาอยู่กับพี่น้องตัวเอง ส้มเอ้ยวันนี้พ่อจะเก็บกรงกลับแล้วนะลูก หนูจะได้ไปอยู่กับลูกหนูจะได้ไปอยู่กับพี่น้องหนูหรือไม่ ลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันครับรอบสุดท้ายก่อนจะเก็บกรงกลับไป ว่าจะส้ม จะเข้ากรงหรือเปล่าจะได้ไปอยู่กับพี่น้องเขาหรือเปล่า ส้มเอ้ยขอมีปาฏิหาริย์นะลูก อันแรก ไม่ติด เหลืออีกอันเดียวครับผม ไม่ติดครับผม เออ ก็คงต้องเก็บกลับแล้วครับผม จะเทอาหารเทน้ำให้น้องให้น้องเคยชิน ค่อยมาดักน้องใหม่ เป็นนั้นว่าเจ้าส้มไม่เข้ากรงนะครับ ผมก็เทน้ำเทอาหารให้น้อง น้องจะได้มากินแล้วก็เมื่อไหร่ที่น้องรู้สึกว่า ไม่ระแวงไม่กลัวแล้วก็ค่อยเอากรงมาดักน้องครับผม ไปครับ ภารกิจนี้ ขาดเจ้าส้มตัวเดียว เอากรงกลับแล้วนะ เจ้าส้มเอ้ย เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะส้มนะยังไงก็ต้องเอาไปอยู่กับพี่น้องเจ้าให้ได้
พ่อเทอาหารกับน้ำมาให้หนูแล้วลูกมากินซะ วันไหนไว้ใจวันไหนไม่กลัวไม่ระแวงแล้วเดี๋ยวค่อยไปอยู่กับพ่อลูก
เก็บกรงกลับครับผมสองงาน เจ้าส้มไม่ยอมไปอยู่ด้วย